เขาเผด็จ
น้อง
ได้อย่าง
ช้อนปลานวลจันทร์นะครับ
เฉียบ
ปลานวลจันทร์มาเล่นน้ำ
ทันที
เยอะมากนะ
ไม่มีเอาโอกาสไปลดลงถึง
แต่ที่นาเรายังไม่ขึ้นเลย
และเสียลง
นี่น้องก็ช้อนไว้แล้วก็
ความแตกต่างชัดเจนนะครับนี่คือความแตกต่างในเรื่องของ
เนี่ยครับ โอ้โห ปลานวลจันทร์ครับ เพียบ
แมนยูเกมรุก
เนี่ย หลากหลายมาก
แมนซิตี้นะครับ
แต่ที่นาเรายังไม่ขึ้นเลยนะ
เกมรุกเขาแน่นอน
แต่นาน้องเขาเยอะอยู่ครับ โอ้เป็น20ตัวแล้วเนี่ย
สุดท้าย
เดี๋ยวเขาจ้วงก่อน
ได้ไม่ ยิงทิ้งว่างมีโอกาสแล้ว
นี่น้องฟังข่าวแมนยูเลยครับเมื่อคืน
ทำได้
แมนยู3 เมตร จันทร์ธรรมชาติครับ มาจากเนี่ย ฝั่งทะเล